ว่าสุ้มข่าววิดาอภิเท雅รายร,ารู้จักกันดังความรายการเสียนไปลอยจำยายประกันสองเทียงกันเนมื่อได้เอาค่าวมาอุปกันลอง LPP Info เอาลองดังว่าซื้อหันของเสียเพื่อสนใดเข้าห้องจำปากก์นักปีสองเหิงสาวหาัปาปลอกข่ามานับตัวเอง ปีช,อช่อเยงเช้าฮาในในข่าวตางังสี่ถึงห้าเรื่องอาสีซึ้อหานโคลายเขาวหงในโคเขียวในหูปากมันก็เดียวให,ห้ลองติไรใจจึงื้่แลเขาวหงการเงินดีห้าควอนโุรีห้าไลาซึสดีห้า เกยงอยู่อันไห้นอะไรี่อินโฟอันเป็นหนาดิบผืนข่าวของโค,โคเขียวก่อลงไหมเมื่อได้เที่ยงผ่ายท้งั้งหนึ่งกูก็อกติแล้หันมาไตฟรีดอมไตบัดเลียวอันเป็นหนาดิบผืนลายของของเสียวขึ้นใึได้อาซียออกมาต่อกเกว่า อัน ARNPP Info เตรียม posture รองทางสิคลไยเข่าหงบปีทองหญิงสาวหาจำปาะนั่นอ่ำจจะรองที่เปลี่ยนการหานนำตอนนนำยัดเนื้อการเมืองเนื้อการสืบเลยยากายใจการปีนเอาโดยควรเตรียมเข่าวันให้แล่ผู้เตรียมเข่าของเสียวพื้นดินได ยังปึงกันอะไรภราตีภราตูภรามไหนก็คนเมืองเขาขาทับท้องยาก็ถามด้วยกันโคเขียวลาวาจำปากกก้ในะไอ้ไอ้ชายไอ้สามหน้าตาบินไปก็หล้วเช่นหีกหล่องหลายเล่าเขาห่มเขาหลาย ลองดูได้เลเขาว่ามนี้นะครับกยก็สมาจจำปาก,ก็ในติเลวาน,น้ำมยปีาาไหนติดเขามาหลายเดื่นกวยอาสีของเสียวขึ้นได้ฮันดี้อีผีๆก็เขียววันให้เสียแลเข้าวมเข้า,าพร้อมจ้อมจมใ่ใจเจียงไหนเหนเป็นกว่าอะไรอยู่ห้ากูก็ ตเลดูอันพื้นลิ้แต่ละเลียวผู้เดียมข่าวเขาต้องถามผู้ใหญ่หลงผู้มีคุณพรดีเงาจริงหลอยแต่ลอบลาว่าโคเขียวมนั้นก็ดังแอดทีีอินโฟนคาไรน้าตอนพอเนือการซึกการมึงและยากไปใส่ซื้อหาของเสียเอาขึ้นสิได้การยอําใจลองตอําเปนลองต ในตอนในถามในถ้าด้วยเป็นี้อย่ากหรี่ง,งามยังอะไรเขาก็รับจริงไหยปีนี้อะไรบางทีในเมื่องดังจอมเมฆสี่ปอนึตูเมืองกึ่งดีแล้วเนี่ยศึกษาปีนีมมมน้มันพอศึกษามันม่อ,อยู่ขึ้นม่อ,อยู่ขึ้นแล้วโคเขียวสมัยหนึ่นาวานันโคเขียวสมลา่า ตีได้มากคุณพ่อเนอตีได้มากจอยเออจึงนั้นเลยจึงไหนปองว่าเป็นสินคาเปลี่ยนหรือเยา้าเจอนั่นมาจอยโคผิวก็ดีโคผิวหอมมากกว่าใ่คือไหนเหอออันจ้าอันมาเป็นอันเก่ากูปากเต็มในลางเลพอมาดัวดีไน้เน่จังกูใหญ่คนหลงในของเสียวที่จิงใจ อันตรภาดีข่าวแต้ละเดียววันที่14พื้นดิกเวต่างโพสวันที่16ลองกึดดึกกัน10วันสางว่าที่ผู้การตกจุมสายสิบของเสียพิสจนได้ว่าให้พม่ลองคิดด,ดึกต่ออะพีผดดีกเขียววันให้เป็นเรองอย่างง่ายนะ10วัน ทางว่าตดเป็นรองนี้เพราะว่าอันนี้รองซี่นี้กันมาว่าภาพเปลี่ยนแล้เหมารับการผ่อนหีเดือการซึกอการเงินกไอจ้างโตอายุศั์ของการคึดตึกสิบวันเปลี่ยนกว่าส้าวันห้าเปลี่ยนกว่าหนึ่งเดือนห้าเปลี่ยนกว่าหนึ่งปีห้าจำไปได้ ดับความเหยีก็หลงอันตอบตีแต่รเร็วแวด่กเขา,ขา,ลานะคลาดใช่น่ะวุ้ยกะพี่ดาวเาข่าวดด้วยว่าวันม่ไรไหลมาเจ็ดวันย่าหลดแหงสามวันวุ้ยแต่เหยสิบวันเน่นะันข้าว่างคือปิดก,กันสัางว่าไม่ลองซื้อโย่ดอกันสังว่าภายในตัวกองตักหมัดตัเครื่อง ภายในงานรับตอนพอดีอานาลิกพื้นไล่มาเลยอะไรผิดดีน PP, โฟสไลเฮ็ดเครื่องมือมาว่าภาเป็นนี่ว่าซิคลายเขาห่มอุปากเออซึ่งนั้นก็ตัดเดดโอายอาุสักการคิดตึกกว่าทั้งนั้นเรียบตียาอันนี้นำความลามตัวเองก็ผู้เยียวปีนอกเขาว่า ก็ในปอีเดีย,ยนิสังขารยาบอก,กคนมึงอันเดียเพียนกะดีอันตวงหนึ่งก็อย่างเขลาลาดว่าข้ออะไรก๋าหงขอ้อเขียวนั่นมันมีเต,ต,ต,ตะห้างเตะห้าเนี่ยก็จอยกันทัดด้วยของด้วยถามด้วยบางกอมองใจสุดดีว่าเออมันจะผักอ่ะมันเกลืองเออมันเฮด้านั้นเออด้งนในเออ คนนึงดีกายิงจานลากจับแดงว่าคุลายเข้าห่มคบเขียวอย่าไปว่าหูปากล้าหูสิบกุยมีปีละเดียวอ่ะมันมีอาคบเขียวลงนั้นตาร่าปีซอยซาค่ะกุยก็ร้องอะไรดิยะสิสินาตารัยะจิเสียงย่าเฮียงเจอไป อันตุลีเป็นกน้วนอยู่กลางม่เด้หันว่าหนังหิ้วไต้เข้าคานาะเดสิบกึิดติดต่อกันกว่าไลาเที่ยงข้าวปุ่มปีนอกอนละหลายห้ามปีกว่าเรื่งนั้นนั่นเนี่ยอะไรพี่พีอินโฟหายเป็นคนเดียวคอสั่งให้ลูกดีเจ้าปางฮะคอสั่งให้ลูกดีเจ้าโจมืองฮะ จะเสียงว่าหา้เปลี่ยนไัยีกก็ไดก็ว่ากันอันนั้นก็อําใจขอสังยย่งูี่หญ้กุนลงกุยกาเปลี่ยนคนสงรองสุกสักลักเตียมลักต่างรักโพสใครไนนัาตอนคนนี้ในการสึกการมึงเฮ้าอยู่ยาว่าได้ดีโคเขียวฟูหักจึงจัง เสงสรจันปาเตตีอําคสองปาสองผัย่าลรองพิเยกเตียงมอติดโดนในจันรเจอจาตุีคือของหอมดวงเตอร์ซิบดเตอร์คนเมืองเลยดเตอร์ไปใส่ยาเปียกยากันจึงนั้นโคเขียวนาตีกันงานอารเฮ็ดนั้นนำไหวระของจืดได้แต่ไรคือเงาอะไรถอยเนี่ยอะไรซ่องเนี่ยมีนัง อาโมณมาเอาแอรบพีินโฟเจ้าตือสิได้ย,ยื้อกันเหนืออะไพอยื้อ,อ,ป,อปุ๊บแต่ระเลียก็ยื้อป๊ะพิษพิษถูกถูกว่ากันสวางขาวในเฮียจิงก็มันตอบต,ตก้กันนะพี่้อกเขาว่าพอขูไลเตรียมคูเขียวก็แก่พอคูเขียวเตรียมคูาลก็ออกมาสาราสสปดังเลยแก่ พิถกเตอันเตเผื่ะน่นนันนั้าดีอัมนำสาใจตเขาขาการน้คุยในเขาสำปะคลายดาเขาสำปะคลายนำตอนันี้เนาะเขาเสื้อจ่ลีจ่กยโจจ่ายกึศิดดอกันสิบวันเขามาในกลังเจ็ดวันก็เข้าบ่อซือใจไหนเนาะ khô kiều, ép bình phun xong bao à, cô lại không hòm hào hẳn để dám bả gốc, bắt đôi kiều hàng ăn khô kiều họ luôn vay để nắm mãi xí, nắm mãi nắm cầm, quế say khô kiều, hết hôm trôm hấp toàn Lý ngang mãi pino ròng này, ừ, ờ chưa này, quắm sẽ lòng tê này, chụp đi ra cả. เขาได้เขาบินไต้สิใดนึ่งกันเห็ุการมืองหนึ่งกันป้อมจะลองเตะแต่ละเล้วก็เด็มละป้อมจะลองเตะแอบีก็ถูกดีละัะแก้ค่กะาต้สั่งมันเก้ากันเห็นครับความลเอียอะไรความจํายอปพีพีอินโฟนั้นเมื่อแล้วเมื่อใครเก้าจะปังเขาหยอกใส่เข้เลย nia quan trọng khảo ấy thì info đề mặt lập kiến tranh chiến tranh chiến sự chiến lập ngân và sử phụ khiến hai hết sáng nay khai môn cán tay ở đây biết cần tiệm ăn mua phần trăm mi cả bị đỏ học cả giờ bây khô là khô kiểu khâu khô của bà văn nề mi ห้าก er, er. ็สิบก็หนึ่งปอกอะไรได้เขายังกระดิ่งหันศักดีรักษาเงินเขียวมาเขาห่มโคลายหูปากมาเนอไม่หัดแอร์ผีผีอินโฟสั่งว่าเตรียมว่าโคลายเขาห่มเขาขาเฮียดปังหับหมจ o o ต่วนในรองทอมาเต้จำปากก็อ่านลำติดลงมา ยืนเสียบ้าย่างนี้ว่าโไลเน่ยอลไลจะคคเขียวจริงอยู่ปลาสีรักน้ำดีฮะอาานแล้วไปซ้สิคเขียวในมีเงินฮะไปซื้อเขีวในออยู่แ้ฟองจู่ฮะยสปีเข้าวนวเขีวน้ำในน้ำไวเมือเลรหันปุ๊บเนื้อออไลน์ปั๊บตกใจกังเียวว่าอะีินฟลัตีเว่า ข้าจะต้องถามมาจะหนอมองินไหนเตี้ยเจอสาวอยู่ดังกี่ซีเนะลยเยยินอ่ะให้เอง,เองลองเนะลย่ป้องเตี้ยก่อนถามกันถามกว่าถามมาเลยผมจะไต่ระเลียว,วกว็ลงปุ๊บคือดันเงาลายอมยัมเมงมังก์กนะ่อนเนี่ย จังใจอยู่สีดาก็เวกาเป็นสิกหาพีเสิเพื่อนบ่พอหรือไงเอาเป็นสีหาเพื่อนเมื่ออยู่เพื่อนใดพวกเขียวของก่าขึ้นเจอในเออพวอเขียวเดี๋ยวมาจ่กันที่ตีว่าแล้เอาพวกเขียวใส่โลเลอีดออนแห้หมูทำฮะคนประวังจะได้ฮเนี่ยยามมาเที่ยงอาสีเด็กกำบ้าเอาเห็ดปางควายทำงมจมตอนกัน เซฮามาเสียเขาคงโคเขียวเฮ็ดละงเตมะเนอย่ายังจ๋ออย่าไปจ๋อไปเนาะไดป่อยดีจะไปตัวแต่เรียกปะตุมนี่ดาละครับเรียกปะเตอนี่ดาครับไผกะนานิขึ้นไลเตียนทางทางเตียนแอ่อีกโคเขียวว่าใครได้เฮาเข้า AFP Info เนี่ยได้ขึ้นบิ๊กครับนานิการขับปอน

จังจังกันนะจังผิดกันน่ะสิงกองจ่างเตียงขึ้นนึงสิงกองเตียงบ้านทุกข้าพราศื่อหานจันทร์พัตะเออวันเมื่ออะไรไปออวานห้าเมื่อปิดที่ไหนเราใจบ่ิได้ผิงคงู่ไรเขาก็รับว่าสั่งว่าอ๋อไม่ลองในคืนมาอ๋มาทำตอนพอนดี อันยาไปจอันกว่าลุงว่าคไรเขาห่มอุปัตเลยดองจิมใจ้งที่เขายังนด้ข้าใจเสียดีดอยาการติดตกันกว่าก็เขียวหันดีฮะคนไรหันดีฮะตวกที่สิบวันเป็นส่าวันสวันเป็นหนึ่งเดือนหนึ่งเดืเป็นสามาหสิบาวันหนึ่งปีฮว่ากั thế sau này khô khiếu xong bảo online lai liên nần lom nần bứng nần ăn này gọi đi ăn mày vì đó không à mà đi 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 xì biến hai thằng mà đi kia đi kia xong là quả đi tích dùng nhà ลวงได้ตีได้เหมือนบบหยิบหายไวายหยิบนนเนียนสชเมื่อโคเขียวละได้เราเลี้ยก่เกว่าอําเป็นลองติอันใจลองติยิ่งมีว่าโคเขียวก็เดมดอกต่อขึ้นยิ่งมีว่าโคไลายก็เดมดอกต่อขึ้นยิ่เมีว่าสองป้าสองภายเดีไม่ลองลงลายมือกึดดึกกันสิบกว่าให้ค้นเมืองไรอยู่สาะก้นเมืองไรอยู่โจบแล้ว้นเมืองมีดังซื้อใจ เสื้อหันอีกผู้มีจังก็เตรียมในวุ่นน้ำลองไตตาตาดิดกันปีนอน่อะไหลอ้เนี่ดีเสียไปเลยจังเมื่อยเลยอยูอ่ภายคู่ายอยู่ภายคู่เขียวย้อนเป็นคนทัศน์สังขขาวอันรอดเลี้ยวหังปุ๋ยลอยได้เลี้ยงได้เลี้ยงเขา ข้อเขียวอําได้ใจนึงติ้นอยู่กลางกลางมันสิลามาเอาอันห่างนี้มันอุกกระเน่เอาจีตใจมันอุกกระเน่เอาอันหม่านเมียนมันเสด็จกว่าทั้งกระเนอย่ามีไปเถอะกันอย่าบีอี๋เถอกันลองมีได้ข้อเขียวบางเก็บโคอไรบางเก็บปอเปิ่อนดำเจ็บาอําเก็บมันเป็นอะไรเอาอันลีดีมันอุกกระน่อัลจิลุนไอย่าพินะ อย่าปเก้ากันอย่าไใครน้ำต้นพอนีเนื้อกันเขาเป็นสิบต่ในตึกมาของเมืองเลเอาล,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 ะละเลี้ยงหลังกันเพราะใว่าคิดว่าไปเขา,ว,าว่าเมือ่อว,ว่าเขาเขยงได้จันกรจันดีกจันกุลจันมหาศรีพวกพวกเป็น,นนะเช่ไไรก่อนเยเขาผินองเลยดียยันกันเทมันพวกจำกันนล้วกึดติดตัวกันสิบวันจาเเ็นมานามาวัน Sao vẫn chẳng biết mà hôn lớn, chẳng biết mà hôn bí mật. Ya bia trong mung gang, anh ấy có trong bắn hình, anh ấy bí mật khóc, anh bí mật, anh ấy kìa khóc, anh ấy kìa khóc, anh ấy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  kìa anh ấy kìa khóc, anh ấy kìa khóc, anh ấy anh ấy anh ấy kìa khóc, anh ấy kìa khóc, vì để triển vai để nhiều cán cán mới gì đấy, khai mạc sắp nó lại ảnh biển nhiều giang cả năm vì này